มาทุกท่าน รีวิวงานนะครับ บ้านที่เราเข้ามาทำตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือส่วนของนี่เจ้าของเขามาอยู่นะครับ เกี่ยวนะ สีกระเบื้องนะครับ ส่งแล้ว ประตูเป็นห้องนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็อีกห้องหนึ่งมี3ห้อง 3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ปูกระเบื้องด้านข้างติดโถสุขภัณฑ์เรียบร้อย อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำเหลือเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ครบแล้วอันนี้ ส่วนนี้เป็นประตูด้านหลัง กึ๊บเปิดออกมาเจอนี่ครับด้านหลังบ้าน ด้านหลังบ้าน วิวด้านหลังบ้าน นี่ครับ ปิด คือเราส่งงานแล้วนะครับ เบื้องฝ้าด้านบนนะครับ เป็นฝ้าหลุม นี่ กึ๊บ นี่ครับ ดูไฟเสาสีกระบุงกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสีด้านนอกด้านข้างเดี๋ยวผมพามาดู ต่อท่อปรุงประปาก็มาเรียบร้อยใช้งานได้นะครับ ส้วมก็เรียบร้อย เอ้ยถอดรองเท้ามา คือสิอันนั้นเกือบโอ้โหเหยียบเจ็บขา นี่ครับด้านข้าง มุมข้าง เดี๋ยวไปดูด้านหน้า ติดถนน นี่คือติดด้านติดถนนนะครับ โอ้ พิกัดบ้านหลังนี้อยู่บ้านโพธิไพศาล ตำบลกุสุมาลย์นะครับ อำเภอกุ เอ้ย ตำบลโพธิ บ้านโพธิไพศาล ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ย ร้อน บ่ได้ใส่เกิบ ตอนนี้ก็ติดกรอบหน้าต่าง เหลือเก็บเล็กน้อยครับ เสร็จแล้ว ถือว่าจบงานแล้ว เราก็จะย้ายไปหน้างานใหม่ ถ้าเขาให้ทำเพิ่มค่อยว่ากัน โครงการน่าจะมีกำแพง แล้วก็ต่อครัว อนาคตจั่งว่ากันนะครับ อัปเดตประมาณนี้แหละงาน โอ้ย